กวนข้าวทิพย์กระทะยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมที่วัดสนสัทธารามตำบลสกาด จังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ฮะก็เป็นชาวบ้าน ในชุมชนทุกหมู่บ้านของตำบลสกาดนะครับผมก็จะมีการสามัคคีร่วมแรงร่วมใจนะครับมาที่วัดสนสัทธารามเพื่อร่วมงานในประเพณีกวนข้าวทิพย์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีการ รำบวงสรวงนะครับถวายหลวงปู่สวงนะครับเทวดาเดินดินที่วัดสนสัทธารามนะครับก็จะมีการจัดทุกปีเลยครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นแบบ ประเพณีโบราณนะครับซึ่งบางที จะไม่เห็นนะครับบางที่นะครับจะทำให้ประเพณีอันดีงามแบบนี้หายไปนะครับผมซึ่งพิธีกวนกระทิบที่นี่นะครับจะมีทั้งหมด 25 กระทะนะครับผมก็จะมีกระทะยักษ์ขนาดนักเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตรนะครับผมก็จะ ทำตามแบบพิธีกรรมโบราณนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่แบบจัดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นเตานะครับที่ทำเองนะครับ ก็จะ ทำพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับทำพร้อมกันเลยในเต็นท์ตรงนั้นนะครับก็จะ เป็น ความเชื่อและประเพณีชาติพันธุ์เขมรโบราณนะครับที่มีการสืบทอดกันมายาวนานพันกว่าปีนะครับผมเนี่ยโดยจะใช้เด็กสาวพรหมจรรย์นะครับถือไม้พายแล้วก็ นะครับสิ่งของต่างๆนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวนกระทิบเดินวนรอบเตากวนกระทิบทั้งหมด3รอบนะครับท่านผู้ชม ครับโดยใช้เตาแบบโบราณนะครับโบกดินนะครับใช้ฟืนไม้นะครับเป็นเชื้อเพลิงในการกวนข้าวทิพย์ซึ่งทางวัดสวนสัทธารามแห่งนี้นะครับได้มีการเตรียมธัญพืชนะครับทั้งหมด108ชนิดนะครับอย่างเช่น ถั่วลิสงงานมน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนยและนมที่คั้นจากรวงข้าวนะครับเป็นต้นนะครับก็จะเอาสิ่งของต่างเทลงในกระทะขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งไฟบนเตานะครับแล้วก็จะให้เด็กๆนะครับพรหมจรรย์นะครับทำการ พิธีนะครับทำพิธีกวนข้าวทิพย์เป็นอันดับแรกนะครับก่อนที่จะมอบให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรและก็พุทธศาสนิกชนร่วมกันสับเปลี่ยนนะครับหมุนเวียนการกวนข้าวทิพย์นะครับบนเตาโบราณนะครับทั้ง 25 เตานะครับก็ใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เป็นข้าวทิพย์นะครับผมซึ่งปีละแค่1ครั้งนะครับ สำหรับวัดสนสัทธารามนะครับก็จะมีการจัดงานกฐินสามัคคีพร้อมพิธีกวนข้าวทิพย์นะครับท่านผู้ชมครับก็จัดมาหลายปีแล้วนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญนะครับที่จะทำแทบกับทุกวัดเลยในช่วง วันออกพรรษา นะครับแต่ในปัจจุบันนะครับมีเพียง ไม่กี่วัดนะครับในจังหวัดสุรินทร์ที่ยังมีการสืบสานนะครับเนื่องจาก เป็นงานใหญ่ต้องใช้คนและการเตรียมธัญพืชต่างๆเป็นจำนวนมาก นะครับทำให้บางวัดก็ไม่ทำหรือทำแต่ไม่เยอะนะครับ แต่ทางวัดสนสัทธารามก็ยังมีการจัดประเพณีกวนข้าวทิพย์เป็นประจำทุกปีนะครับโดยยังรักษารูปแบบดั้งเดิมนะครับเพื่อไม่ให้ประเพณีงามตัวนี้นะครับสูญหายนะครับโดยจะมีการเตรียม ส่วนผสมธัญญาหาร108ชนิดนะครับซึ่ง ส่วนผสมเป็นธัญญาหารนะครับเป็นธัญพืชนะครับโบราณหายากทั้งสิ้นเลยนะครับโดยจะมีพระและเณรในวัด ร่วมกับพุทธศาสนิกชนนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เตรียมส่วนผสมก็ใช้เวลา 1-2 เดือนนะครับ ซึ่งก็จะมีพิธีสำคัญก่อนกวนข้าวทิพย์คือการใช้ชายหญิงพรหมจรรย์นะครับ เป็นผู้กวนเป็นกลุ่มแรก หลังจากนั้นก็จะมีประชาชนทั่วไป ซึ่ง จะได้รับสิทธิ์ร่วมกวนข้าวทิพย์นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็จะมีประชาชนทุกเพศทุกวัยนะครับ จากทั่วจากประเทศไทยนะครับ แล้วก็ นะครับจะมีการเดินทางเข้ามาร่วมพิธีนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมก็ครั้งแรกนะครับที่ได้มาวัดที่นี่นะครับ ถือว่า ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีกวนเยอะนะครับ เตรียมเลยในเต็นท์นี้นะครับผมเนี่ยก็จะกวนพร้อมกันนะครับ เนี่ยเราจะเห็นน้องๆหนูๆนะครับ มาร่วมในพิธีนะฮะท่านผู้ชม